แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวจากเพจศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี พี เอ็ม โอ ซี นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เรามาดูกันว่าในขณะที่สถานการณ์โควิดกำลังแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและแพร่กระจายได้เร็วมากขึ้นนะคะ เพจศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ว่าจังหวัดที่มีคำสั่งกำหนดมาตรการให้ประชาชนใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเมื่ออยู่นอกเคหสถานจำนวน สามสิบหก จังหวัดทั่วประเทศนะคะ ภาคกลางและภาคตะวันออก เก้า จังหวัดได้แก่กาญจนบุรี นครปฐม ไม่มีบทลงโทษนะคะ สาม ปราจีนบุรี สี่ เพชรบุรี ห้า ระยอง หก สมุทรสาคร เจ็ด สุพรรณบุรี แปด พระนครศรีอยุธยา และ เก้า อ่างทอง ภาคเหนือ แปด จังหวัดได้แก่ หนึ่ง เชียงราย สอง ตาก สาม พิษณุโลก ไม่มีบทลงโทษนะคะ สี่ เพชรบูรณ์ ห้า แพร่ ไม่มีบทลงโทษ หก ลำพูน ไม่มีบทลงโทษ เจ็ด สุโขทัย และ แปด อุตรดิตถ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เก้า จังหวัดนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ชัยภูมิ สอง มหาสารคาม สาม มุกดาหาร สี่ ยโสธร ห้า ศรีสะเกษ หก สุรินทร์ เจ็ด หนองคาย แปด อุดรธานี และ เก้า อุบลราชธานี ภาคใต้ สิบ จังหวัดนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ตรัง สอง นราธิวาส สาม ปัตตานี สี่ พังงา ห้า พัทลุง หก ภูเก็ต เจ็ด ยะลา ไม่มีบทลงโทษนะคะ แปด ระนอง เก้า สตูล และ สิบ สุราษฎร์ธานี ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เวลา สิบหกนาฬิกานะคะ รวมทั้งหมด สามสิบหก จังหวัดทั่วประเทศนะคะ ขอความร่วมมือให้ประชาชนใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเมื่ออยู่นอกเคหสถาน